ก็มีส่งข้อความมาบอกว่าแคน แคนมีกีตาร์ป่ะเอากีตาร์ไปเล่นกันไหมผมก็บอกว่าเฮ้ยพี่แต่ผมไม่มีสายแจ็คนะ พี่ดิวก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรนั่นเดี๋ยวเอาของพี่อ่าผมก็นึกว่าพี่ดิวจะเอาสายแจ็คพี่ดิวมาครับพอมาถึงรถตู้ครับพี่ดิวไม่ได้เอาสายแจ็คมาแต่ว่าแบกกีตาร์อีกตัวมาอ่า ผมก็งงเฮ้ยพี่ดิวพี่ดิวจะเล่นกับผมเหรอพี่ดิวบอกเอ้าไม่ใช่ก็แคนบอกกีตาร์แคนไม่มีสาย
ไอการเท้าความของแกยาวขนาดนี้เนี่ยนะจะบอกว่าตอนแรกพิมพ์ไม่เฮ้ยแคนมีมีกีตาร์ไหมอ๋อมีมีแต่ผมไม่มีสายนะ ก็งงเล่นกีตาร์ไงไม่มีสายวะ ก็งง แคนพิมพ์ไม่ชัด
โอเคครับสรุปผมผิดใช่ไหมฮะอ่ะโอเคโอเคเข้าเพลงเลยครับสำหรับเพลงนี้นะครับเป็นเพลงเป็นเพลงแรกที่ผมเล่นกีตาร์ได้จบเพลงครับผมก็ ประมาณมสองครับใช่ใช่นานมาแล้วฮะแต่เชื่อว่าเพลงนี้ทุกคนร้องได้ครับเพราะเพลงนี้เป็นเพลงเก่าอ่า โอเคฟังกันเลยฮะ ใครบอกคาราบาว โอเค วันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมนะเธอ เมื่อวันจันทร์ที่แล้วสองเรายังได้เจอ ส่วนวันนี้มา นั่งอยู่คนเดียว เลี้ยวมองที่หน้าต่างหากมีเธอข้างๆก็คงจะสุขใจ เธอคงไม่รู้ว่าฉันเองยังไม่มีใครหากเป็นเธอ ก็คงเข้าที เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ เธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัย ยังอยากจะรู้ เมื่อกี้เมื่อกี้มองไปทางใครนะฮะ หวังแค่เพียงเธอมีใจให้สักหน่อย เฝ้าแต่รอคอยเพียงเธอบอกรักมา สุขใจยิ่งนักที่ฉันได้เพียงแค่มองตากับเธอก็สุขสุดหัวใจ โอ้เย่ เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ เธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัย ยังอยากจะรู้ ว่าแค่เพียงเธอมีใจให้สักหน่อย เฝ้าแต่รอคอยเพียงเธอบอกรักมาสุขใจยิ่งนักที่ฉันได้เพียงแค่มองตากับเธอก็สุขสุดหัวใจ โอ้เจ ก็สุขสุดหัวใจ โอ้เจ ใครทำได้บ้าง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ